ในปี สองพันยี่สิบห้า ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน S-400 ยังคงเป็นหนึ่งในระบบป้องกันทางอากาศที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของรัสเซีย และยังคงสร้างความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก แม้ว่าจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆจากประเทศอื่นๆอยู่ตลอดเวลาแต่ S-400 ยังคงรักษาความได้เปรียบไว้ได้ด้วยการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบระดับสูง ขีปนาวุธร่อนไปจนถึงขีปนาวุธพิสัยกลางและไกล ซึ่งสิ่งที่ทำให้ S-400 แตกต่างคือความสามารถในการปฏิบัติการแบบเครือข่ายขั้นสูง ครอบคลุมระยะไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร และยังสามารถติดตามเป้าหมายได้มากกว่า แปดสิบ เป้าพร้อมกันด้วยความแม่นยำสูงสุด ในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ S-400 ได้รับการอัปเกรดซอฟต์แวร์ควบคุมการยิงและระบบเรดาร์ให้สามารถตอบโต้เป้าหมายความเร็วเหนือเสียงได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับการเพิ่มความสามารถในการรับมือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ไฮเปอร์โซนิก ซึ่งเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ของสงครามยุคปัจจุบัน เทคโนโลยีล่าสุดนี้ยังรวมถึงการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์กับระบบอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี เพื่อเพิ่มมุมมองสนามรบแบบรอบด้าน ทำให้การตัดสินใจยิงแม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่อาจมองข้ามได้ก็คือ ระบบจรวดของ S-400 ที่สามารถใช้งานร่วมกับขีปนาวุธหลายรุ่นได้ในระบบเดียว เช่น สี่สิบ เอ็น หก สี่สิบแปด เอ็น หก เก้า เอ็ม เก้าสิบหก ซึ่งมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปตามลักษณะของเป้าหมายและระยะทาง จุดนี้ทำให้ S-400 มีความยืดหยุ่นสูงในการใช้งานในสนามรบ ทั้งในภารกิจป้องกันเมืองใหญ่ฐานทัพหรือพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ แม้จะมีแรงกดดันจากโลกตะวันตกเกี่ยวกับการจัดซื้อระบบ S-400 โดยเฉพาะจากกลุ่ม NATO แต่หลายประเทศยังคงแสดงความสนใจและบางประเทศก็ยังดำเนินการจัดหา เช่นอินเดียจีนและตุรกีรวมถึงรายงานที่ยังไม่เป็นทางการว่าประเทศในตะวันออกกลางบางประเทศก็เริ่มเจรจาเพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีนี้เช่นกัน ในปี สองพันยี่สิบห้า S-400 ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางทหารรัสเซียเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการแข่งขันด้านความมั่นคงระดับโลกที่กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายแม้อยู่ในระดับความสูงที่หลากหลาย ตั้งแต่เพียงไม่กี่เมตรเหนือพื้นดินไปจนถึงระดับ สามสิบ กิโลเมตร รวมถึงความแม่นยำในการจู่โจมที่ใช้เทคโนโลยีเรดาร์ phased array และการติดตามเป้าหมายแบบ command guidance ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกครั้งที่มีการสั่งยิง โดยเฉพาะกับขีปนาวุธรุ่น สี่สิบ เอ็น หก ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้ในระยะไกลเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตร ด้วยหัวรบที่มีพลังทำลายล้างสูง ในขณะเดียวกันก็มีการพัฒนาเวอร์ชั่นใหม่ๆควบคู่ไปกับ S-400 เช่น S-500 ซึ่งถูกออกแบบให้สามารถทำลายขีปนาวุธข้ามทวีปและดาวเทียมในระดับวงโคจรต่ำ แต่ S-400 ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญเนื่องจากมีต้นทุนที่ต่ำกว่าและมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่าในหลายกรณี และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีรายงานว่ารัสเซียกำลังทดลองรวมระบบ S-400 เข้ากับเครือข่ายปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายลวงหรือเป้าหมายที่ถูกออกแบบมาเพื่อลวงเรดาร์โดยเฉพาะ จากมุมมองของนักวิเคราะห์ทางทหาร S-400 ยังคงเป็นอาวุธที่มีอิทธิพลในการกำหนดสมดุลของพลังในแต่ละภูมิภาค และยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในแนวโน้มของเทคโนโลยีการป้องกันภัยทางอากาศของโลก หากเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงที่เริ่มเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด จนถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่าระบบนี้ยังคงถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และสามารถตอบสนองภัยคุกคามใหม่ๆได้อย่างน่าประทับใจ ดังนั้น S-400 ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ระบบขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมทางทหาร เทคโนโลยีขั้นสูงและกลยุทธ์ทางการเมืองระดับโลกที่ซับซ้อน ซึ่งจะยังคงเป็นที่จับตามองต่อไปในปีหน้าและอีกหลายปีข้างหน้าในโลกที่ไม่มีวันหยุดนิ่งเรื่องความมั่นคงทางทหาร ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Automotion ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาเจาะลึกด้านเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ